มาชดใช้ในสิ่งที่เราทําพลาดลงไปคุณไปทําอะไรมาบ้างคะคุณต้นโอ้ขอโทษนะครับลุงปอฟนะที่ไปทําห้องให้ลุงอนะลุงอยู่ไหนจ๊ะอย,อยู่บ้านอยู่บ้าน,านลุงกินข้าวยางอยากกินอะไระไหมอยากกนนะม่างเรองอรอางกิน่ตงงาวทงวเดลยไดี๋ยวเข้าไปซื้อกระติก แล้้ววกก็ับขาเออปลาให้ตัวนึงมีต้มจืดอ,อะไรบ้างะคะสิบบาทอันไหนหวานกว่ามาชดใช้ในสิ่งที่เราทำพลาดลงไป คุณไปทำอะไรมาบ้างคะคุณต้นโมขอโทษครับครขอโทษครัไปช่วยลุงทำความสะอาดแต่ไปทิ้งของเขาแต่ของมันน่าทิ้งจริงๆแหละของมันดูแบบมันใช้ไม่ได้แล้วอะ่ะแอ้ยอาบน้ำแล้วุ้ยลืมเอาไฟมาเปลี่ยนให้ตรงนี้เลยนะติดตไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งแหละพื้นสะอาดแล้วน่าจะเก็บไว้ได้อยู่มั้งลุง ก็ขนมไม่รู้ลุงชอบเปล่าอ่อนๆน่ะต้องจืดนะนี่ข้าวแล้วก็ส้มกระติกหลุดวิธีน้ำเชื่อเห็นไหมบอกแล้วมันทำไมต้องสองลูกว่าเทียจะนึ่งก็เหนียวแล้วนึ่งเเหนียวก็าใส่ติดไว้เขาดูหน่อยนะโอ้โหโอ้โหโอ้ม่เด้อแล้วจะแม่บวมทงได้ไงอ่ะขี่คนโดดก็เก็บนมไป็ชิ้นหมดอน่าท้าวผิดไปเยอะเลยเออต้องมารับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไป ขอโทษนะลุงนะไม่ได้ชู้พูดทางไม่เป็นไรทิ้งกันแล้วไปถังใหม่จะได้ขายดีๆเออมากอเจเจลขอโทษนะลุงนะ